มาดูเรื่องราวของอาหารกลางวันของเด็กๆกันบ้างนะคะ ตอนนี้คณะรัฐมนตรีค่ะก็มีมติในการปรับเพิ่มค่าอาหารกลางวันของนักเรียน ปรับเพิ่มนะคะอีกร้อยละ 19.35 เป็นคนละ 21 บาทต่อวันค่ะสำหรับปีงบประมาณ 2565 ค่ะ คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการของการปรับค่าอาหารกลางวันนักเรียนเพิ่มอีกร้อยละ 19.35 ค่ะ ก็เท่ากับว่าเป็นคนละ 21 บาทต่อวัน ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2565 นะคะ ซึ่งสำหรับโครงการอาหารกลางวันของนักเรียน ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ มีโรงเรียนทั้งหมดนะคะ 49,861 โรงเรียน และจำนวนนักเรียนอยู่ที่ 5,894,420 คนค่ะ งบประมาณทั้งสิ้นจะอยู่ที่ 25 ขออภัยค่ะ จะอยู่ที่นะคะ 25,436 ล้านบาทนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นอุดหนุนให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท.เนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 23,000 กว่าล้านบาท แล้วก็จัดสรรให้สำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการสำหรับนักเรียนเอกชนนะคะ อีกประมาณ 1,800 ล้านบาทค่ะ โดยค่าอาหารกลางวันของนักเรียนแบ่งเป็น 2 ส่วนได้แก่ค่าบริการจัดการ แล้วก็ค่าวัตถุดิบในการประกอบอาหาร ซึ่งทางสำนักงบประมาณค่ะ ก็ได้มีการตรวจสอบและพิจารณาแล้วว่า ค่าบริหารจัดการนั้นมีอัตราค่อนข้างสูง คือคิดเป็นสัดส่วนถึงร้อยละ 22.5 ของค่าอาหารกลางวัน ก็คือแค่ค่าบริหารจัดการอย่างเดียวเนี่ยค่ะ ก็จะตกอยู่ที่ 4.50 บาทต่อคนต่อวัน จึงได้มีการปรับค่าบริหารจัดการเหลือเพียงแค่ร้อยละ 12 ก็คือเหลือเพียงแค่ 2.50 บาทต่อคนต่อวัน แล้วก็นำเงินส่วนที่ปรับลดจากค่าบริหารจัดการเนี่ยค่ะ มาเพิ่มในค่าวัตถุดิบแทน จึงทำให้เด็กๆนะคะ ก็จะได้รับกันคนละ 21 บาทต่อวันนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจนะคะ ทั้งค่าใช้จ่าย ค่าวัตถุดิบในการประกอบอาหารที่ในตอนนี้นะคะ ราคาก็สูงขึ้น แล้วก็คำนึงถึงปริมาณคุณค่าทางโภชนาการในการประกอบอาหารกลางวันให้แก่เด็กค่ะ ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการก็คาดว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการปรับค่าอาหารกลางวันของนักเรียนในอัตราใหม่นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมในปีนี้ แล้วก็จะทันต่อการเปิดเทอมภาคเรียนที่ 2 ของปีการศึกษา 2564 ในวันที่ 1 พฤศจิกายนในปีนี้ด้วยนั่นเองค่ะ